สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีธนู สวัสดีปีใหม่กันอีกครั้งหนึ่งเนาะ คลิปนี้เป็นคลิปพิเศษที่จะมาบอกชาวลัคนาราศีธนู เกี่ยวกับดวงครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำหรับผู้ที่เกิดในราศีธนูคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก ธันวาคม จนถึง สิบสี่ มกราคม แต่ว่าถ้าใครทราบเวลาเกิดแล้วคุณวางลัคน์อยู่ที่ธนูได้อันนั้นจะตรงกว่านะ ใน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดาวพฤหัสดาวประจำตัวของชาวธนู คุณยังจรอยู่ในภพกระดุมพระนะ ดาวพฤหัสเสวยมาตรฐานเป็นนิจ ก็หมายถึงตัวคุณอาจจะล้าอาจจะอ่อนแรงถอยกำลังลงไปบ้าง แล้วจรร่วมอยู่กับเสาเจ้าเรือนการเงิน ที่จรเป็นเกษตรอยู่ ถามว่าการเงินเป็นเกษตรดีไหม ต้องตอบว่าดีมากนะ เป็นโอกาสดีของชาวธนู สองปีครึ่งนับจากนี้ เสาที่จรอยู่ตรงนี้ทรงคุณเข้มแข็ง ชาวธนูคุณต้องดีขึ้นมากๆ ต้องพบกับความมั่นคง ในเรื่องของการเงินการทอง แต่อย่างที่เคยบอกไปแล้วนะ ธนูจะดีในเรื่องของการเงิน คุณดีไม่เท่ากันทุกคนมันขึ้นอยู่กับเสาในพื้นดวงเดิมของแต่ละคนด้วยนะ บางคนเสาเดิมอาจจะเป็นนิดเป็นประหรือว่าเสาเสียเสาเสื่อม อันนี้ก็ต้องบอกว่าพื้นฐานการเงินเดิมของคุณไม่แข็งแรงอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นยามที่เสาเขาเดินดี คุณก็อาจจะดีไม่เท่า ธนูที่พื้นฐานเสาเขาแข็งแรงหรือเสาเดิมของใครอยู่ที่อริมรณะวินาศ อันนี้ก็บอกว่ากว่าจะดีได้คุณอาจต้องเหนื่อยมากหน่อย ต้องดิ้นรนต้องต่อสู้มากหน่อย ถึงจะดีขึ้นมาได้ หรือเมื่อคุณดีขึ้นมาแล้วมีขึ้นมาแล้ว คุณอาจจะเก็บรักษาไว้ไม่ได้ หรือว่ามีเรื่องที่อาจจะต้องเสียไป มีเรื่องที่ต้องจ่ายออกไป อันนี้ต้องทำความเข้าใจให้ตรงกันก่อนนะ เพราะบางคนมาคอมเมนต์ใต้คลิปเข้าใจแหละ บางคนบอกไม่เห็นดีเหมือนที่ดูเลย ไม่เห็นดีเหมือนที่ทายเลย ก็ต้องทำความเข้าใจว่าต้องดูพื้นดวงของคุณด้วยนะ เพราะว่าที่ทายเห็นแต่ดาวจรนะ ไม่ได้เห็นดาวพื้นดวง ทีนี้มาว่าเรื่องของธนูต่อ ดาวพฤหัสดาวประจำตัวคุณที่จรอยู่ในเรือนการเงิน ส่งผลดีในแง่ที่ทำให้ธนูขยันมุ่งมั่นในการหาเงินหาทอง ในช่วงนี้คุณจะติดต่อเจรจาการค้าติดต่อธุรกิจส่งผลดีประสบความสำเร็จ แต่พฤหัสที่จรร่วมเสาดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ศัตรู เป็นดาวที่ต้องเหนื่อยยาก ทำให้ธนูคุณไม่ได้อะไรมาง่ายๆ เสาเวลาที่เขาให้คุณ อย่าหวังว่าจะให้กันง่ายๆ คุณต้องเหนื่อย ต้องยาก ต้องแลก แต่แลกแล้วคุ้มบอกเลย เพราะว่าเสาเวลาให้คุณให้หนักแน่นมั่นคงแน่นอนให้เต็มด้านดีของเสาและพฤหัสนะทำให้ชาวธนูคุณจะเป็นนักริเริ่มคุณจะเป็นคนที่คิดนอกกรอบพลิกแพลงเก่งเห็นไหมอันนี้จะส่งผลดี แล้วพอปลายปลายของเดือนมีนาคมดาวพฤหัสดาวประจำตัวคุณจะจรเข้าในภพสหัชชะเรือนของราหูดาวคู่นี้ก็เป็นดาวคู่ศัตรูเหมือนกันเพราะฉะนั้นอาจจะมีโอกาสที่ธนูคุณจะพบกับความเปลี่ยนแปลงอาจจะต้องปรับปรุงโยกย้ายหลักๆมีสามเรื่องนะก็เกี่ยวกับพันธุเพราะพฤหัสอีกเรือนหนึ่งเป็นเจ้าเรือนพันธุด้วยก็ในเรื่องของบ้านเรื่องของครอบครัวเรื่องของการก่อร่างสร้างฐานะนะหลักๆสามเรื่องนี้ แต่ว่าพฤหัสในเรือนราหูคุณต้องระมัดระวังนิดนึงมันมีโอกาสที่จะถูกหลอกถูกลวงถูกโกงได้หรือมีโอกาสที่จะมีคดีความได้แล้วราหูไปแจ้งผลอยู่ในภพอริเพราะฉะนั้นช่วงนี้จะคบหาใครดูใจนิดนึงนะหรือว่าดูกันนานๆอย่าไว้วางใจใครง่ายๆจะมีปัญหาได้นะ ราหูที่ไปแจ้งผลในภพอริทำให้ชาวธนูถ้าคุณจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะไรขึ้นมาจริงๆคุณอาจจะพบกับความยากลำบากนะไม่ได้ดังใจหรือว่ามันจะมีปัญหาเข้ามาให้คุณต้องแก้ไขอยู่เรื่อยๆพอเจอปัญหาแล้วอาจจะทำให้คุณ ทิ้งไปไม่กล้าเปลี่ยนแปลงเรียกว่าเอ้ยอยู่ที่เดิมดีกว่าอยู่อย่างเดิมดีกว่าอันนี้แล้วแต่นะแต่ก็อยากให้คิดให้ดีเพราะว่า ปลายปลายปีหน้าหลังสงกรานต์นะนะในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดาวพฤหัสจะย้ายเข้าราศีมีนซึ่งเป็นภพพันธุของชาวธนูเป็นปทุมเกณฑ์นะพฤหัสสี่ทรงศักดิ์แช่มช้อยแล้วก็เป็นระองค์เกณฑ์ด้วยเรียกว่าเป็นเกณฑ์ที่ให้คุณกับชาวธนู นะในเรื่องของตัวคุณเองในเรื่องของพันธุก็คือเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องความมั่นคงการก่อร่างสร้างตัวสร้างฐานะอันเนี้ยเป็นเกณฑ์ดีเพราะฉะนั้นณตอนนี้ถ้าคุณจะต้องเปลี่ยนแปลงหรือมีการเปลี่ยนแปลงโดยเฉพาะในช่วงปลายปลายเดือนมีนาคมจึงอยากให้คุณ กล้าตัดสินใจนะใช้เหตุใช้ผลใช้สติบนข้อมูลที่ครบถ้วนถูกต้องแล้วตัดสินใจนะความสำเร็จมันรออยู่โอกาสดีๆจังหวะชีวิตดีๆมันรออยู่ความมั่นคงรออยู่ความสำเร็จรออยู่จึงอยากให้คุณ กล้า แต่ว่าต้องคิดให้รอบคอบด้วยนะไม่ใช่กล้าแล้วก็เรียกว่าตัดสินใจเลยเอาบอกว่าจะดีแล้วตัดสินใจบนข้อมูลก็ไม่ครบถ้วนนะตัดสินใจไม่ได้ใช้เหตุผลไม่ได้ใช้สติเท่าที่ควรจึงอยากให้คุณได้ใช้สิ่งเหล่านี้ด้วยนะในการที่จะเปลี่ยนแปลง เพราะว่าโอกาสดีมันรออยู่เพราะฉะนั้นถ้าคุณตัดสินใจบนข้อมูลที่ครบถ้วนถูกต้องโอกาสที่มันถูกต้องโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จมันมีอยู่สูงจริงๆนะ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่กล้าเปลี่ยนแปลงแล้วคุณปล่อยโอกาสทองนี้ไปโอกาสที่ชาวธนูจะได้พลิกชีวิตกันเลยทีเดียวเนี่ยนะถ้าคุณปล่อยให้มันหลุดมือไป คุณรอรอบหน้าอีกสามสิบปีเลยนะถ้าปล่อยโอกาสช่วงนี้ต้องบอกว่าจบเหลิเกเลิกกันเลยนะ ในจังหวะที่ชาวธนูอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงคือช่วงปลายกุมภานะดาวอังคารดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณจะจรเข้าภพอรินะอาจจะทำให้คุณมีปัญหายุ่งยากวุ่นวายเกี่ยวกับเรื่องบุตรหลานบริวารเกี่ยวกับเรื่องลูกน้องจะลงทุนจะทำอะไรที่ต้องใช้เงินใช้ทองนะอาจจะต้องชะลอหรือว่าตัดสินใจให้ดีนิดนึงแต่ว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จริงๆแล้วดาวอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณซึ่งหมายถึงรายได้ใหม่ๆการเริ่มต้นใหม่ๆความโชคดีเนี่ยเดินดีทั้งปีเลยนะไม่มีพักไม่มีถอยหลังไม่มีงองแงงงองแงให้ปวดใจเหมือนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพราะฉะนั้นในเรื่องลาภผลรายได้ในเรื่องโชคลาภของชาวธนูในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่อนข้างที่จะดีนะเรียกว่าสบายใจได้ ระวังแค่ช่วงปลายเดือนอย่างที่บอกนิดนึงประมาณ สี่สิบห้า วันเพราะอังคารเขาจะจรราศีละ สี่สิบห้า วันโดยประมาณนะก็ระวังในช่วงปลายเดือนแล้วก็เดินดีไประวังอีกทีนึงเดี๋ยวมาบอกใหม่ ในช่วงครึ่งปีหลังช่วงที่อังคารจะเข้ามรณะเข้าวินาศนะแต่ว่าครึ่งปีแรกเนี่ยช่วงปลายกุมภาพันธ์คุณระวังแค่นี้นะในเรื่องของบุตรหลานบริวารในเรื่องของการลงทุนนะ ข่าวดีของชาวธนูอีกเรื่องหนึ่งยังไม่จบ กลางเดือนมีนาคมดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนราภะเป็นดาวเจ้าเป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยแล้วก็เป็นเดือนลาเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะด้วยนะจรเป็นอุดเข้าภพพันธุเห็นไหมราภะพันธุคุณจะมีโชคลาภมีลาภผลนะเกี่ยวกับเรื่องของบ้านเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างเนื้อสร้างตัว แล้วก็ลาภะมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับโชคลาภเงินเงินทองทองอยู่แล้วเพราะฉะนั้นชาวธนูคุณมีโอกาสที่จะได้จับเงินก้อนใหญ่อาจจะเกี่ยวพันเกี่ยวเนื่องมากับเรื่องครอบครัวเรื่องบ้านเรื่องรถนะ บางคนอาจจะขายบ้านได้ขายรถบ้านขายรถได้อะไรก็ว่ากันไปนะทีนี้ มันมีในเรื่องของโชคลาภลอยติดมาด้วยเพราะฉะนั้นถ้าธนูคุณจะซื้อเลขก็ซื้อเลขเกี่ยวกับพันธุเลขเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับรถเกี่ยวกับคุณพ่อคุณแม่อะไรแบบนี้ลองดูขำๆเนาะอันนี้เป็นเรื่องที่ ดีๆมากๆนะเพราะฉะนั้นสามปีจากนี้ของชาวธนูนะเอาตั้งแต่ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก เป็นช่วงโอกาสดีๆเป็นจังหวะดีๆของชาวธนูนะสามปีจากนี้ชาวธนูคนที่คุณไม่ประสบความสำเร็จมาในที่ผ่านมานะคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จเพราะดาวเดินดีแล้วก็ดาวใหญ่ๆเช่นดาวพฤหัสค่อนข้างส่งผลดีกับชาวธนูแล้วเป็นเรือนดีด้วยเป็นเรือนของตัวคุณเองแล้วเป็นเรือนพันธุเห็นไหม เพราะฉะนั้นสามปีนี้ชาวธนูคุณต้องประสบความสำเร็จคุณต้องยิ่งใหญ่ให้สมกับที่คุณอดทนมาให้สมกับที่คุณตั้งตารอคอยอันนี้เป็นข่าวดีที่อยากมาบอกชาวธนู ทั้งหมดทั้งมวลที่ทำให้ทั้งหมดทั้งมวลที่มาบอกชาวธนู เพราะรัก ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการแชร์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า